สวัสดีตอนเย็นนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลย กลับมาจากที่ทำงานนั่นแหละค่ะ แล้วก็นอนพักไปสักแป๊บหนึ่งฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ ทั้งคืนเลย ดูสิบรรยากาศนะนั่นน่ะ เย็นสบายค่ะ เย็นสบายเลย บรรยากาศฝนตก ข้างล่างเขียวไปหมดนะคะ ฝนตกต้นไม้ดอกไม้อะไรก็ได้น้ำดีเนาะ ดู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทอดพริกสเปนกันนะคะ ก็คือได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ แล้วก็จะเอามาทอดกินนะคะ
พริกสเปนซื้อมาสองถุงนะคะ แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วแหละ ปล่อยเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำเนาะ แล้วเราก็จะมาเทน้ำมัน ก็จะใช้น้ำมันมะกอกสำหรับทอด ส่วนมากเวลาผึ้งทำกับข้าวค่ะ ผึ้งก็จะใช้น้ำมันมะกอกเป็นส่วนใหญ่เลยนะ เราก็จะไม่รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ก็จะเอาลงไปเทเลย กลัวน้ำมันกระเด็นไง เพราะว่าพริกเนาะ กลัวมันพุ่งกระเด็นใส่หน้าไงคะ เดี๋ยวก็จะเอาฝามาปิดไว้สักแป๊บหนึ่ง อร่อยอร่อยนะคะ ผึ้งก็เคยซื้อมากิน สองสาม รอบแล้วแหละ ติดใจนะคะ อร่อยอร่อย เวลาไปเดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ มันจะเป็นบางครั้งนะที่เราที่เราเห็นอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่มีค่ะ บางทีของก็มี ถ้าเวลามีก็ไม่เคยพลาดนะคะที่จะซื้อมา แวะเข้าซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอะตอนหลังเลิกงานเนาะ เวลาตอนหลังเลิกงานนะของบางทีมันก็ร่อยหรอลงแล้วไงคะ บางอย่างก็เหลือถึงเราบางอย่างก็ไม่เหลือถึงเราค่ะ เหมือนเวลาเราตั้งใจจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เราก็จะจดเอาไว้นะคะ ในมือถือของเรานั่นแหละว่าวันนี้เราต้องการซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนของอะไรที่ขาดในบ้านอย่างเงี้ย พอไปถึงอ่ะเราก็จะไม่ได้ครบทุกอย่างหรอกค่ะ เราก็จะได้เป็นบางอย่างเนาะ สุกไวมากๆเลยนะคะ เนี่ยดูสิเริ่มนุ่มละ แต่ว่าเวลาทอดไปเนี่ยผึ้งก็จะปิดฝาไปด้วยนะคะ ปิดปิดเปิดเปิดนะคะ เพราะว่ากลัวมันพุ่งกระเด็นใส่หน้าเนาะ ช่วงนี้ผึ้งก็จะทำงานเยอะหน่อยนะคะ ช่วงที่แล้วด้วยเนาะ ผึ้งก็จะทำงานเยอะๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานไม่สบาย แล้วก็มีพนักงานใหม่เข้ามา เจ้านายก็ให้ผึ้งฝึกสอนงานให้กับพนักงานใหม่ด้วยค่ะ หลากหลายอย่าง บางคนก็เจ็บป่วย บางคนก็เกิดภัยธรรมชาติก็มาไม่ได้ เราก็จะต้องทำงานแทนเขาคล้ายๆว่าความรับผิดชอบในการทำงานของเราจะเพิ่มมากขึ้นอีกอีกเท่าหนึ่งอะค่ะแต่ละคนที่เขาหายเจ็บไข้ได้ป่วยกันแล้วกลับมาทำงานตามปกติ เราก็จะได้ชั่วโมงของเราคืนมา เราก็จะมีวันหยุดพักผ่อนของเราเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงไหนที่เพิ่งทำงานเยอะหักโหมหน่อยก็จะเน้นอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็วิตามินค่ะ ก็คือเหมือนจะอัดอัดลงไปเลย เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงมีกำลังวังชา จะได้ไม่เหนื่อยง่ายนะคะ ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งเหนื่อยง่าย ทอดพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติในจานกัน จะมาโรยเกลือนะคะ แล้วก็โรยเครื่องเทศที่มีส่วนผสมของผักแล้วก็สมุนไพรค่ะ จะโรยลงไปเลย มันก็จะมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็มันนะคะ เค็มๆมันๆแล้วก็ หอมเครื่องสมุนไพรที่เราโรยลงไปด้วยนะคะเนี่ยชอบกินเครื่องเทศเยอะนะคะ ก็จะใส่เยอะๆเลยนะคะ ใส่แบบว่าจุกๆเลยนะ หอมมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันค่ะยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ยตักออกจากกระทะสดๆร้อนๆเลยนะคะเนี่ยเวลากินทีไรก็จะหยุดไม่ได้แล้วค่ะ เวลาหิวหิวขึ้นมาทำอาหารเสร็จก็จะไม่ได้ไปนั่งตรงโต๊ะแล้วค่ะ เพราะว่าจะหมดก่อนอยู่ตรงครัวตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เพิ่งยืนกินประจำเนี่ย ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ อยู่ดีๆ หิมะก็ตกลงมาในช่วงที่ฤดูใบไม้ผลิบานนะคะ หิมะหลงตกลงมาหนักมากๆเลยเป็นวันที่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าหิมะจะตก เพราะว่าทุกๆวันอากาศก็ดีดีนะคะ เหมือนหิมะแบบว่าได้หายไปแล้วอย่างเงี้ย ดอกไม้ต้นไม้ก็เริ่มผลิบานรับช่วงหน้าร้อนนะคะ มองไปตรงไหนก็สวยงามไปหมด อยู่ดีๆหิมะก็กระหน่ำตกลงมา แล้วต้นไม้ดอกไม้อ่ะเขาก็รับน้ำหนักของหิมะไม่ไหวไง ต้นไม้นะคะหักเต็มไปหมดเลยนะ ตามถนนหนทางอะค่ะ แล้วก็หิมะก็เยอะมาก ทำให้รถจราจรอะไรติดขัดไปหมดนะคะ ถนนบางเส้นก็ปิด แล้วก็ทำให้ผู้คนอ่ะเขาก็ออกไปทำงานกันไม่ได้ วันนั้นอ่ะไฟดับรถไฟไม่วิ่งนะคะ คนก็เลยไปทำงานไม่ได้เยอะมาก รถบัสกับรถส่วนตัวก็วิ่งได้อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเวลาเวลานะ เพราะว่าเหตุจราจรติดขัดบนท้องถนน เกิดความวุ่นวายมากๆเลยนะคะ วันนั้นอ่ะ เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้มาให้ชมด้วยนะคะเนี่ย
หิมะตกนะคะ หลังสงกรานต์ ดูสิ ไปทำงาน จะไปทำงานได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าไฟดับ ไฟดับไอ้หลายที่เลยนะคะ เพื่อนก็โทรมาหาเมื่อกี้เนี้ยว่าเขาปิดถนน มาทำงานไม่ได้ ดูสิ หลังสงกรานต์นะคะเนี่ย แล้วพึ่งอ่ะจะทำงานได้หรือเปล่า เดี๋ยวพึ่งก็ต้องดูก่อน เนี่ย หิมะตกตื่นขึ้นมาตกใจหมดเลยค่ะ คือไฟดับจะเปิดไฟก็ไม่มีสักดวงเลยในบ้าน ต้องเอาแบบใช้ใช้ไฟในมือถือเอา อู้ตกหนักเหมือนฝนเลยอะครั้งแรกอะฝนก็ตกมาก่อนไง แล้วก็ตื่นเช้ามาช็อกเลยอะหิมะตกหนักมากเลย ตกเยอะมากถึงหัวเข่าเลยนะคะ รถที่เขาเกตเขาก็นู่นวิ่งเกตอยู่นู่น รถฟรี รถฟรีถอยหลังไม่ได้ เนี่ยแหละคือปัญหาสำหรับถ้าเวลามีหิมะตกลงมาจะลำบากในการเดินทางอ่ะ เกี่ยวส่วนมากก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับถนนน่ะ ถนนหนทาง จะออกได้ไหมเนี่ย ออกได้ ดู อืม อืม กว่าจะถอยได้
ตอนไปทำงานอ่ะเพิ่งให้แฟนไปส่งนะคะ เพราะว่ารถผึ้งอ่ะออกมาไม่ได้ไง เพราะว่ามันหิมะมันเยอะมากนะคะ รถผึ้งอ่ะมันต่ำไง มันไม่ได้สูงนะคะ มันจะวิ่งลำบากนิดนึง เพราะว่าหิมะมันขึ้นสูง เขายังไม่ได้มาเกตถนนไง พอตอนขากลับอ่ะช่วงเลิกงานอย่างเงี้ย แฟนผึ้งก็ไม่สามารถมารับได้นะ เพราะว่าเขาปิดถนนนะคะ เกิดความวุ่นวายบนท้องถนนค่ะ ผึ้งก็ได้นั่งรถบัสกลับนะคะ เพราะว่ารถไฟเขาไม่วิ่งทั้งวันเลยนะ เขาก็จะมีรถบัสค่ะมาคอยบริการให้กับผู้คนนะคะ เต็มไปหมดเลยนะ ตอนที่ทำงานอยู่อ่ะไม่มีวี่แววว่าหิมะจะแผ่วจะเบาเลยนะคะ ก็คือหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีหมอกเยอะมากนะคะทำให้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพอหลังจากเที่ยงเท่านั้นแหละหิมะก็หายตกนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งทำงานครึ่งวันนะคะ ก็นั่งรถบัสกลับบ้านนะคะ มองดูนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้ล้มระเนระนาดเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้เขารับน้ำหนักความหนักของหิมะไม่ไหวไงคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้ผึ้งก็ขอตัวก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ